สวัสดีครับทุกคน อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันแล้วนะครับ
แม่ยัง
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ
เอายัง อ่ะ ปีหน้าจะมีผลงานอะไรบ้างครับแบบหลังจากนี้
ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ปีหน้าจะมีซีรีส์เรื่อง Cherry Magic นะครับCherry Maho เวอร์ชันไทยครับ
แล้วยังมีแบบแผนที่จะไปต่างประเทศอะไรอีกไหมที่แบบหลังจากนี้
ครับผมก็มีงานที่อยากให้ทุกคนได้ลุ้นรอดูกันนะครับ แล้วก็น่าจะมีไปต่างประเทศ ผมว่าปีหน้าก็จะเป็นน่าจะเป็นปีที่ได้เดินทางกันเยอะๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็รอไปเจอแฟนๆต่างประเทศนะครับ แล้วก็แฟนๆที่ไทยก็น่าจะได้เจอกันเยอะพอสมควรครับ
นี่แหละนั่นแหละงานต่างประเทศอะไร
แต่ปีนี้เป็นปีที่ดีของเราเหมือนปีหนึ่งนะเต
ปีที่ดีทุกปีเลยครับ
มาแต่ถ้าแบบเราด่วนนิ่งๆแต่งานเยอะยิ่งกว่าซุปตาอีกนะ
เออ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะครับก็ผมก็มีงานเรื่อยๆแหละแล้วก็ผมว่าปีที่ดีสำหรับผมก็คือแบบ
อ่า
อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่ว่าเราได้เรียนรู้แบบรู้จักตัวเองได้แบบทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับเพื่อนๆรอบตัวอย่างเงี้ยผมว่าก็นี่เป็นปีที่ดีเหมือนกันครับ
อย่างเราตั้งเป้าปีหน้าไว้ยังไงบ้างครับหรือว่าแบบจุดมุ่งหมายของเราโก
ปีหน้าก็คาดว่าคิดว่าจะเป็นปีที่ balance ชีวิตได้ดีขึ้นระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวครับคิดว่าน่าจะมีเวลา งานก็จะโฟกัสกับงานมากขึ้นเรื่องส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะไปอยากจะออกไปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรมากขึ้นเพราะว่าอย่างปลายปีที่มีโอกาสไปต่างประเทศไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ ตอนมีช่วงก่อนที่จะไปรู้สึกว่าแบบเหนื่อยเหนื่อยมากเลยแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยหมดไฟนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอไปรู้สึกว่ามันเติมพลังให้เรามากการได้ออกไปแบบเดินเล่นถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับผมก็มีความสุขมากก็กลับมาก็ มีพลังเต็มที่เลยครับ
เคยมีแบบช่วงจังหวะไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเราทำงานหนักจนแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะอยากควรจะพักเครียดอะไรอะ
ก็เนี่ยจะเป็นช่วงตั้งแต่แบบจริงๆตั้งแต่ ต้นปีเนี่ยถึงประมาณเดือน10อะไรเงี้ยเลยอะ ต่อเนื่องมากเลยแล้วก็แทบไม่ค่อยได้พักเลยทั้งคอนเสิร์ตทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งอีเวนต์ถ่ายรายการอะไรเงี้ยคือมันเยอะไปหมดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้มี
เออ
part ที่เราได้อยู่กับตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอช่วงนี้ได้ ซีรีส์ปิดกล้องแล้วแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับเพื่อนมากขึ้นรู้สึกว่ามัน balance ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ช่วงนั้นจัดการความรู้สึกของตัวเองยังไงอะเตมาเวลามันดิ่งขนาดนั้นมันรู้สึกเฮ้ยเราเหนื่อยกันต้องมาเหนื่อยขนาด
ตัวเองยังไงบ้าง
ช่วงที่มันต่อมากๆมันก็ไม่มีเวลาได้จัดการเลยเพราะเหมือนแบบนอนดึกตื่นเช้าทำงานทำไงมันไม่มีเวลาให้คิดอะไรเลยคือ
นี้เลยเหรอ
จำได้ว่ามันเป็นช่วงที่แบบกลับมาแล้วคือต้องนอนเพื่อตื่นไปทำงานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรเดียมันก็เป็นช่วงหนึ่งของปีอะเนอะมันก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งผมว่ามันก็ เราเหนื่อยแล้วเราก็ ได้พักมันก็หายอะซึ่งช่วงที่ได้หยุดช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนแบบไม่รู้จะไปไหนเลยเพราะว่ามันชินกับการที่เราไม่ได้ไปไหนเลยอะเออก็วันที่ได้หยุดวันแรกก็แบบงงๆว่าเฮ้ยไปไหนดีแล้วจะไม่รู้จะชวนใครไปไหนดีเพราะมันแบบมันงงอ่ะเพราะเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่กับการที่แบบทำงานทุกวันมาหลายวันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ถึงขั้น move on กับงานไม่ได้คะเวลาไปเที่ยว
อะไรนะครับ
move on กับงานไม่ได้ไหมเวลาไปเที่ยว
ไม่นะครับ
เออคือ
ไม่
<laughs>
ทิ้งเลยไปคือทิ้งเลย
ไม่หมายว่าถ้าช่วงที่ไปเที่ยวเราก็ไม่มีเรื่องคือลักษณะงานเราไม่ใช่งานที่ต้องมาทำตอนเที่ยวอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็ช่วงที่พักผ่อนเราก็พักผ่อนเต็มที่ครับ
อืมมีเครียดถึงขั้นแบบว่าแบบโพสต์อะไรลง Twitter อะไรอย่างงี้ไหมคะ ไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
ไม่มี
แล้วอย่างสิ้นปีนี้มี plan ไปไหน
อะไรนะครับ
สิ้นปีนี้แบบว่ามี plan ไปเที่ยวอะไรไหม
สิ้นปีเหรอครับก็โอ้โห จากการไปญี่ปุ่นมาไปซื้อกล้องมาคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีมีไปเที่ยวหนึ่งต้นปีหน้ามีไปเที่ยวสัก3ที่อะไรเงี้ยคือ
อ่า
plan ไปแล้วอะไรเงี้ยหลายเพราะคิดว่าถ้าหลังจาก การจะเปิดกล้องซีรีส์ตอนช่วงประมาณแบบ น่าจะประมาณ เขาเรียกว่าอะไรเดียวประมาณเดือน 3เดือน4 อะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะต้องแบบ
กลางปีเหรออ่า ไตรมาสที่ไตรมาสแรก
น่าจะต้อง ทำงานหนักแน่นอนก็เลยคิดว่าถ้าเที่ยวต้องรีบเที่ยวตั้งแต่ตอนปลายปีนี้กับต้นปี
อัดอั้นนะเนาะอัดอั้นเนาะ
มันอัดอั้นเหรอคะมันอัดอั้น
เที่ยวตุนไว้ก่อนครับใช่
เออ งั้นแสดงว่าแผนปีหน้าของเราก็ยังแน่นอยู่
ก็แน่นครับแต่คิดว่าต้อง manage ให้ดีกว่าเดิมครับ
อืมไปที่ไหนคะ
เคย ไปเช็คดวงไหม
เช็คดวงเหรอไม่ได้ไปเช็คจริงจังแต่ว่าก็ชอบมีคนมาทักอะไรเงี้ยมากกว่า
ว่าเราต้องเป็นคน เออ
ทักว่า
ว่า
ไม่เขาก็แค่บอกว่าเออแบบปีหน้าจะงานเยอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีไปต่างประเทศเขาบอกอย่างเงี้ยนะ
เออใช่ไหมเออ เออ
ค่ะ
แต่ไม่ได้มี detail อะไรมากมายครับ
อืม
ครับผม
เราดูแลเราแบ่ง part ดูแลตัวเองยังไงอ่ะแต่ห่วงในเรื่องสุขภาพอ่ะจริงๆแล้วว่าคือพอทำงานหนักๆอ่ะบางคนอาจจะ
แต่ผมว่า โดยพื้นฐานค่อนข้างแบบไม่ได้มีอะไรมากอาจจะแบบเป็นคนที่ต้อง
อืม
<laughs> นอนเยอะหน่อยเลยชินกับการนอนเยอะแต่ช่วงที่มันนอนน้อยๆจนชินมันก็ชินของมันอ่ะแต่ว่า
อ่า อ่า
เราก็จะเน้นกินอาหารที่มันโอเคหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าวันไหนว่างก็จะพยายามออกกำลังกายให้ได้อะไรครับอย่างวันนี้ก็มีไปวิ่งครับ
อ่า เออ ทำงานหนักๆก็ไม่มียังไม่มีเอฟเฟกต์กับร่างกายเนาะ
ไปวิ่งจาก ไม่มีครับยังหนุ่มแน่นอยู่ครับ
ยังได้อยู่
รับงานเรื่อย
รับงานได้เรื่อยๆครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
นิวเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เอ้า
อ๋อตาใช่ไหมครับดี ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ตอนแรกเข้าตรงนี้แล้วก็นึกว่าจะแบบเจ็บมากเลยคือก็อาจจะระคายเคืองตอนโดนแหละแต่ว่าไม่มีอะไรครับปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับเขาแข็งแรงดีครับ
อันนี้คือที่โดนพูดเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ตกใจไหมตกใจไหมตอนโดน
ตกใจเขาเดินไม่ได้เห็นตอนโดนนะเห็นเขาเดินมาแล้วบอกว่ามีอะไรติดตามให้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพอเปิดเข้ามาแล้วมันก็มีเศษก็เลยแบบช่วยกันเอาออกอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับปกติดีครับไม่โชคดีไม่ได้เป็นไรครับ
อ่า
ๆอ่ะมองกล้องเลยยิ้มเลย โอเคครับ
โอเค
เราต้องระวังมากขึ้นไหมเตต่อไปนี้เวลาไปอะไรแบบเนี้ยเวลาไปเจอ ไปงานอะไรแบบนี้ที่มันมีพลุมีอะไรแบบนี้
ก็ ครับผมแต่ว่าจริงๆแบบพวกแฟนๆเขาก็น่ารักเขาก็เตือนๆกันแล้วแหละว่าเอ้ยครั้งหน้าต้องระวังมากขึ้นนะซึ่งคนที่ทำเขาไม่ได้ตั้งใจเราก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะผมว่าครั้งหน้าทุกคนก็จะระวังตัวมากขึ้นทั้งตัวเราเองแล้วก็แฟนๆทุกคนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
แต่ปกติเวลาไปไหนมันก็ไม่ค่อยมีคนจุดพลุอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว
ไม่ค่อยครับแต่อันนี้มันอาจจะเป็นช่วง festive ไงช่วงแบบช่วงเทศกาลเนี่ยเขาก็อยากจะแบบเซอร์ไพรส์อยากให้รูปสวยๆอะไรอย่าง
จังหวะอ่า
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยเขาก็แบบไม่ได้มีเจตนาจะไม่ดีอะไรเงี้ย
ครับ โอเค
โอเค
ครับผม